สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับบอลจากบอลไปตามเรื่องนะครับ เราก็อยู่กันในป่าฮาลาเหมือนอย่างเคยนะครับ วันนี้ผมได้หลอกพี่หนุ่ยมาเที่ยวป่าฮาลา เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคลิปนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ก็หลักๆเป็นการเน้นชมธรรมชาติขับเรือท่องไปให้เพื่อนๆได้เห็นธรรมชาติให้เห็นความเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน ว่าอันที่จริงแล้วป่านี้ก็เป็น ป่าดิบชื้นพื้นที่อยู่ใต้สุดของเมืองไทยนะครับ มีเขตชายแดนติดกับประเทศมาเลเซียเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ตรงจุดจุดนี้นะครับ ในช่วงที่ น้ำน้ำลดลง เยอะๆครับ มันก็จะเป็นเนินดินนะครับ บริเวณช่วงนี้ ทำให้ เนินดินที่น้ำแห้งลงไปเนี่ยหญ้าที่เกิดใหม่ๆนะครับ มันก็จะแตกสลัดขึ้นมา
อืม
ฝูงวัวกระทิงนะครับ ก็ จะลงมาและล้อเล็มหญ้านะครับ ที่เขาเรียกว่าลานกระทิงเพราะจุดจุดนี้นะครับโซนส่วนแถวแถวบริเวณเนี้ย เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงกระทิงนั่นเองกระทิงก็เลยจะลงมันยังมีเยอะนะครับ
ใช่ครับ หัวใจเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมบรรยากาศ อะไรแบบนี้มานานแล้วนะครับ ก็หาวิธีการหาช่องทางอยู่ วันนี้ มี โอกาสดีนะครับ ก็เลย หลอกพี่หนุ่ยมานะครับ ไม่ใช่พามานะ หลอกมา
หลอก
<laughs> นั่งเรือมากี่นาที โอ้สักยี่สิบนาที สาไกสาไกร้องตบมานึกว่าเรามาเรียกเขานี่เขาอยู่ตรงโค้งนี้ แต่เราคงไม่ขึ้นไปหาเขาอะนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ลึกนะครับ ไอ้ทับเนี่ยจะอยู่ ในเขานี่แหละ แต่ว่าจะอยู่ลึกสูงขึ้นไปอีกนะครับ อยู่บนเนินเนินนู่น แต่มีอีกทับหนึ่งอยู่เลยออกไปหน่อยนึงนะครับ แต่เราต้องขับเรือไปอีกสักหน่อยนึง อันนั้นเขาอยู่ติดน้ำเลย แต่น้ำมันเรือเราก็ไม่พออยู่ดี แล้วก็อีกทับหนึ่งอยู่ตรงนี้ เป็นทับของเป็นทับของใบไผ่นะครับ ก็เราจะไม่ขึ้นไป มันสูงเกิน อยู่บนยอดเขานู่นนะฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผม จะต้องขับเรือแล้ว จะต้องพาเจ้าเรือลำนี้กลับขึ้นไปที่ฐาน ฮาลานะฮะ ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันเนี่ยจะ ได้พายกัน กี่ร้อยเมตร <laughs>
ฝีพายครับฝีพายเราไม่กลัวอยู่แล้ว
เดี๋ยววันนี้หลอกพี่หนุ่ยมาเชื่อเต็มๆครับ โอเคครับ เนาะติดตามตอนต่อไป ป่าฮาลาบาลาเป็นป่าสองผืนที่ไม่ได้อยู่ติดกันนะครับ ผืนหนึ่งอยู่ฝั่งนราธิวาส อีกผืนหนึ่งอยู่ฝั่งจังหวัดยะลา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน ฝั่งจังหวัดนราเรียกชื่อป่านี้ว่าบาลา ส่วนฝั่งที่อยู่จังหวัดยะลาก็เรียกฮาลา คนส่วนใหญ่มักจะเรียกป่าสองผืนนี้รวมกันนะครับ โดยเรียกฝั่งจังหวัดนราธิวาสว่าป่าบาลาฮาลา และเรียกฝั่งจังหวัดยะลาว่าฮาลาบาลานะครับ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อป่าผืนนี้นั่นเอง
ขนมปัง ไอ้พวกขนมปังพวกเนี้ยครับ เรามันก็
นี่ขนมปัง
เราเราพกพาได้นะ แต่มันอยู่ได้ไม่นานหรอก
ผมไม่ได้มีเอาข้าวไปต้มอะไรนะ
อ่า
ก็คือไปแต่ตัวไอ้เตานี้บางทีก็ไม่เอาไป
ก่อไฟเอา
ก่อไฟก่อไฟเพื่อที่จะย่างย่างแล้วกินปลานั่นแหละที่หาได้เสร็จแล้วก็นอน บางทีก็เอาไปทอดเอาแบบทอดน้ำมันหมูอะไรเงี้ยแล้วแต่
เรามีปืนไว้ป้องกันตัวนะครับ ในกรณีฉุกเฉิน แต่ก็ไม่ไม่เคยไปทำร้ายใคร
ป่านี้เป็นป่า เป็นป่าที่ก็มีผู้ก่อการร้ายอยู่บ้างประปรายในสมัยก่อนนะครับ
อืม
ดังนั้นเราก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กวดขันของเจ้าหน้าที่ในเมือง ก็คิดว่าเขาอาจจะหลบเข้ามาอยู่ในบริเวณที่เรือสัญจรไปมาได้ ก็พายเรือไปกลางค่ำกลางคืนก็อาจจะจ๊ะเอ๋ปะกันก็ให้ก็
ก็ซัดกันนะครับ
ถ้าเขาเปิดฉากเราก่อนเราก็โอเคครับ จะได้มีอะไรที่จะไว้ตอบโต้บ้าง เป็นหลักประกันในความอุ่นใจของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะออกปฏิบัติงานหรือไม่ปฏิบัติงาน ก็จะต้องมีอาวุธพวกนี้ติดตัวไว้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ไม่มีใครมารับประกันความปลอดภัยของเราได้ นอกจากไอ้ตัวนั้น ที่นอนอยู่นั้น ดังนั้นเราประกันของเราได้อย่างดี เป็นหลักประกันถึงความอุ่นใจนะครับ นี่คือมุมมองของเจ้าหน้าที่นะครับ แต่สำหรับประชาชนทั่วไปที่มาเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม
หมูป่า
หมูป่าตัวอะไร
เออหมูป่า
หมูหรืออะไร
หมูป่าครับ
หมูเหรอนี่ไม่ใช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 ่หมูไม่ใช่หมู
หมูป่า หมูป่าหมูป่า
หมู
เออจะเป็นเก้งเป็นตัวสีแดงๆอันนั้นหมูป่ามันเกือกปากโคลนมา
อ๋อถึงว่าตัวสีขาวอะ
ใช่ครับ
เห็นไหมครับลักษณะคล้ายๆแมวเลยแต่หางยาวแบบ ยาว ผมว่าหางมันยาวกว่าตัวมันอีก
ยาวมากยาวมาก
ใช่หางจะยาวมาก
หางมีประโยชน์ด้วย
ครับ อ๋อเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
มีประโยชน์นี่คือยังไงครับ
อ๋อมันกินลูกไอ้นี้
เป็นยาชูกำลัง
ครับ มีลูกลูกไอ้นี่ลูกแดงๆครับ
ใช่ใช่มีลูกแดง
เออมันเป็นมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันใช้ใช้อะไรอะไร ไอ้ทรงตัว
ตุนเหรอ
คนละประโยชน์กันละ เข้าได้นะครับเข้าได้นักท่องเที่ยวอะไรมาดูกระทิงดูอะไรก็ นั่งเรือกันขึ้นมาถึงลานกระทิงเกือบเกือบถึงหน้าฐานนี่เลยที่มา
แต่แต่มาบริเวณนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับตรงนี้เป็น แต่ก็ถ้าสำหรับเจ้าหน้าที่อะไรมาปฏิบัติหน้าที่ป่าไม้หรือว่าคณะนักวิจัย สัตว์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถมาพักตรงนี้ได้เพราะว่ามีอาคารนกเงือกอาคารที่คณะวิจัยของนกเงือกเขามาทำไว้ คณะวิจัยนกเงือกมหิดลนะครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่ผมเข้ามาที่น้องบอลจะพาพาผมเข้ามาแล้วก็มาเก็บภาพเนี่ยเอาไปให้ได้พี่น้องได้ได้รับชมนะครับเพราะเพราะผมเชื่อว่า อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับมีเงินมากขนาดไหนก็ หาซื้อไม่ได้นะครับ บรรยากาศแบบนี้ เมื่อคืนนอนนอนอยู่ที่เปแล้วผูกเปนอนกันแล้วก็
ใช่
มีหมูหมูป่าที่เนี่ยมันไม่กลัวคนนะ มันก็มา
คือไม่มีใครทำร้ายมันไง
เอาหัวมาดัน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 ก็กระเป๋าอุปกรณ์ของเราอะ
มันไม่มีใครทำร้ายมันไงมันก็เลย
เรา ก็ต้องมาวิ่งไล่มันตอนกลางดึกนะ
ไม่กลัวเรา
เออ
รู้ไงว่าเรายังไงก็ไม่ทำร้ายมัน มันก็คุ้นเคยคุ้นเคยดีกับเพื่อนๆที่อยู่ฐานนี้
ครับ
สัตว์ป่าอะไรต่างๆก็ ถึงบอกว่ามีเก้ง มีเก้ง มีกวางเดินเข้ามาในฐานนี่คือเรื่องปกตินะครับ แต่เมื่อคืนเรา
คือ เก้งกวางเนี่ยผมเคยไปนอนพักที่ที่เขาใหญ่นะ
มีแต่รอย เห็นแต่รอยมา
แต่แต่ที่เนี่ยมัน มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะเพราะมันไม่มีนักท่องเที่ยว พลุกพล่านแล้วก็ไม่ได้มีถนนตัดผ่านแบบเส้นเขาใหญ่ใช่ไหมครับมันก็ จะมีทางการเดินเดินเรือมาอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งคือเดินเรือแล้วก็เดินเท้า
ไม่ เขาใหญ่กวางนี่
อ่า
กวางที่เดินอยู่ในอุทยานเขาใหญ่
เป็นกวางเลี้ยงไหม
เป็นกวางเลี้ยงเป็นกวางที่สายพันธุ์จากต่างประเทศนำเข้ามาตั้งแต่ตอนมันยังเด็ก
อ่า
มันก็เลยคุ้นคนแต่นี่ ไม่ใช่กวางป่า
ไม่ใช่กวางป่าแบบบ้านเราเนี่ย
โดย โดยธรรมชาติ
นี่ก็ เป็นต้น ไผ่แดงนะเอ้ยไม่นะอ้อยแดงใช่ไหม
เนาะ
ก็ไปตัดมาเอามาทำทำช้อนทำอะไรได้นะ
เลยไม่รู้ฟาง
มันก็จะ
อืม
รสชาติจะ มีรสชาติเหมือนจะหวานนะครับเหมือนจะหวานนิดๆ
เป็นอาหารเช้าที่สุดยอดมาก
อ่าฮะนี่นกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นกเงือก อ่าเป็น นกกินปลา สักชนิดหนึ่ง
เมื่อเช้านะครับนกเงือกบินมาฝูงใหญ่เลยบินผ่านไปเราเก็บภาพไว้แล้วได้ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ทันนะครับจังหวะพอดีเลย เดี๋ยวจะลงให้พี่น้องได้ดูกันว่ามันมันมีนี่ยังส่วนน้อยนะปกติจะบินมาหลักร้อยนะฝูงนกเงือกเนี่ย
อืม
บินมาหลักร้อยเนี่ยบินมาทีอย่างกับเสียงเฮลิคอปเตอร์ครับที่ที่กำลังจะลงจอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะมันตัวใหญ่แล้วก็บินมาจำนวนที่เยอะๆ
โอเคครับเราจะกลับกันแล้ววันนี้ ได้เวลา
มาดูผีเสื้อครับผีเสื้อมาส่งผมนี่เห็นไหม เห็นไหม ผีเสื้อเห็นไหม
มีความอุดมสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ดุร้ายมากนะผีเสื้อพวกนี้กินคน เห็นไหม
มีผึ้งด้วยนะอย่าไปโดนมันนะ
ดูดิ
ตัวผึ้งอ่ะ
นี่ผึ้ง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 มันไม่ดุนะครับ พอผึ้งมันรู้ว่า เราไม่ทำอะไรมันเห็นปะ เห็นปะ
สำหรับผมนี่ผึ้งนี่ดุมาก
นี่ดูดิ ดูดิเห็นเห็นผึ้งไหม นี่เป็นผึ้งหลวงนะครับตัวใหญ่ รังมันจะอยู่แถวๆนี้ครับ ดูดิ
แต่ถ้าเป็นผึ้งเอกชนนะ
ผึ้งเอกชนก็จะได้เงินเดือนมากกว่าผึ้งหลวงครับ แต่ไม่มีสวัสดิการแค่นั้นแหละ ดูดิเห็นไหม เชื่องนะผีเสื้อที่นี่
แต่ผึ้งเอกเอกชนเนี่ยจะซื้อปืนแพงกว่าผึ้งหลวง
ครับ
เห็นไหม เพราะไม่มีสวัสดิการ
ครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดสาวๆคนไหนอยากอมของหลวงอะ
อ้าวเยี่ยม ติดเรียนแล้วเนี่ยออกอากาศไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ผมต้องตัดละ
ได้แม่เป็น นั่งเลยครับ เราเดินทาง กลับกันนะครับ เอานะ มารถไปกันครับ